ก็เป็นเหตุให้ บรรลุสมาธิธรรม ตั้งมั่นคณิกะสมาธิ อุปาจารสมาธิอัปปนาสมาธิ นั่นเป็นผล จงเจริญศีลให้สมบูรณ์เสียก่อน ศีล เป็นเครื่องต่อยเครื่องถอนกิเลส สมาธิเป็นเครื่องต่อยเครื่องถอนกิเลสปัญญาเป็นเครื่องเครื่องรื้อถอนกิเลส นั่นแหละ ไม่เหลือวิสัยหรอกถ้าเหลือวิสัยแล้วพระเจ้าก็คงจะไม่บัญญัติไว้ แม่พระเจ้าทั้งหลาย ก็คงจะไม่บัญญัติและจะไม่ปฏิบัติให้เสียเวลา สร้างโลก อันนี้ได้ผลตามใจหมาย น้อยมาก เกิดขึ้นจากการกระทำทั้งนั้น ศีลเป็นเหตุ คือการปฏิบัติเป็นเหตุ ส่งผลให้สมาธิความสงบทั้งสามนั้นเป็นผล เกิดขึ้นจากเหตุทั้งนั้น สมาธิเป็นเหตุ